ไซมอน คอลลิน มั่นใจว่าดิแคน ไรท์จะย้ายออกจากเวสต์แฮมในซัมเมอร์นี้แน่นอน โดยอาร์เซนอลมีความเป็นไปได้มากกว่าทีมอื่นๆ ในตอนนี้ ไรท์จะออกมาซัมเมอร์นี้แน่ เขาอยู่ในทีมสัญญาอีก 2 ปีสุดท้ายและไม่มีแผนที่ต่อสัญญา คาดว่าการแข่งขันเพื่อแย่งตัวเขาจะดุเดือด แต่ก็มีแง่ดีที่อาร์เซนอลสามารถคว้าตัวเขาได้ ดิแคน ไรท์คือเป้าหมายหลักของอาร์เซนอลนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้และมีความมั่นใจมากขึ้น ว่าพวกเขาจะสามารถเอาชนะการแข่งขันในการเซ็นสัญญาท่ามกลางการแข่งขันจากเชลซีและทั้ง2สโมสรจากแมนเชสเตอร์นะครับในตลาดเดือนมกราที่ผ่านมาอาร์เซนอลต้องการเซ็นมิดฟิลด์และไรท์ได้รับการพิจารณาเช่นกัน แต่เวสต์แฮมไม่ยอมปล่อยนะครับไม่ว่าราคาไหนก็ตามในตอนนั้นนะครับ ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยชอบไรท์เพราะเขาสามารถเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์และตำแหน่งหมายเลข 8 ได้